นะครับผมตอนนี้เขากะมาฮอดแล้วนะครับ ผมบ้านนะครับ FC นะครับ ครับอยู่แถววังตาช้างนะครับ แถววังมะกรูดพี่น้องเด้ออันนี้ก็ที่สองคันเลยนะครับสองคันคือจังรอบวังหันละพี่น้อง ตอนนี้ก็สิตากแดดแน่จักหน่อยนะครับ เป็นไดเป็นไดฮ้อนแดดดีบ่ <laughs> ลองเบิ่งแต่แล้วแต่มันได้จอดแล้วเห็นบ่ <laughs> เดือนไง
โอ้
เดี๋ยวเห็นคันนี้ก่อนก็ได้ไม่ยากดอก
ว่าจะนี่มันก็สะดวกอย่าง
ครับ อืม บ้านหยังคือบ้านนี่เฮาวังมะกรูดติคือบ้านหยัง
บ้านน้องโปรดน้องกระบอก
อืมเนาะวังวังกระบกดิ
นอนนอน
โน้นกระบกนะครับห้าสิบแรงนะครับ ผมนะครับไอ้แล้วก็นะครับ สั่งไปเห็นอยู่ของผู้ใดก่อนเหรอของคันใดก็เห็นของคันใด
เป็นของอะไรนั่นของ
เอ็มไอ้นิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์เลยไปนี่เห็นบ่
บอกว่าเขาไปขึ้นขึ้นหลังไปเด้
นี่ครับย้อนกลับไป
โอ้ปีที่แล้วของปีที่แล้ว
ของปีที่เดียว
ครับ
ขึ้นหลังไป
ของพ่อไปเห็นนิวฮอลแลนด์กัน
ครับ
<laughs> นี่ครับ อันนี้แล้วก็
บ้านนี่ก็เบิ้งนี่ในนั่นนะ
ใน YouTube นำ
โอ้ยผมติดตามตลอด
ไอ้ เนี่ยไอ้ลูกมันสร้างก่อนเนี่ยบ้านนี่
แมน แมนขั้นไหนสั่งก่อนบุ
ผมผมปอดบาง
ฟอร์ดทางที่แรกว่าบ่เอาแยกระบบแม่นบ่เออ
ครับ พอดีไปเห็นของเขาแยกแล้วผมผมก็
เออ
บ้านเนี่ย
มันคือมักเด้
เลยเบิ่ง ครับ
บ้านเนี่ยเพิ่นได้ถามมาหน้าบ่ติดบ่เพิ่นว่า
อืม อืม
ว่าติดติดอยู่หรอกว่า
อืม
ก็ได้อันที่จริงโมโหเราว่าเป็นเจ้าเดียวกัน
บ่เป็นผู้ใดติ
บ่โมโหว่าเป็นเจ้าเดียวกันเนี่ย
ผมผมกับเบิ่งหลายค่ายอยู่ว่าผมโมโหว่าของที่โฮแลนด์เป็นค่าย
เออ เป็นของของของผมแมันบ่โอ
ครับ
แต่มามันก็เลยซุ่มเดี้ยวกันตัวเนี่ยวะ
ที่ไหนใดมันตุ้มเดียวกันตอนนี้ <laughs> ค่ายเดียวกันเล่นบ่
ครับ
ครับพวกผมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ
ที่ที่แรกกับโทษไอ้
ครับ อืม
ผมผมกับเบิ่งหลาย
ไปบอกว่าให้
อืม
ค่ายอยู่แต่ว่าค่ายอื่นมันโมเนียบนะ
เอาเอาที่สมมานะ
มากมากบ่ขายมากมากขายเฮาบ่
ครับมาครับ
ต้องไอ้ต่อสายให้
มากกับเอ้ยเห็นเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เบิ่งหลายค่ายนะครับ
เบิ่งต่อสาย
บางค่ายเขาก็เอา
อืม
ไฟมา
เด็กกล่องเห็ดจังซี่มัน
อืม มันบ่ปานใดแม่นบ่
ครับ
อืม แล้วแต่เพิ่นมักเฮาเฮามันเฮ็ดสไตล์เฮาอย่างเดียว นี่ นี่ครับฟอร์ดหกพันหกแยกระบบเด้อครับ เด้อนี่ครับคอยตะเบิงครับว่าหันกับเบิงสองคันแล้วนะครับ อยู่แถวบ้านหลักร้อย
ตามตลอดน้ำท่วมผมก็ยังเบิ่ง
เบิงเบิงเบิงผมไปอุบลนั่นเนาะ
ไปเบิ่งแถวแม่หนองโค้งนะ
เบิงฮอดอันเขมราชดิ
ครับ
เขมราชครับ
รถรถตู้ติดโดมก็มี
<laughs> ไอ้ยวนนนดินแดงตนรถตู้ติดลม
เอายังก็เอารถเข็นเข็นกับไปรถอันนั้น
โอ้
เอารถโยนเอาก่อน
<laughs> รถยูรถยู
ครับ
ลุงชิ้นตน
ครับ
ลุงชิ้นลุงชิ้นมวนกรุ๊บเลยเฮาไปไสก็ได้
อันไหนก็ ไปขายได้ก็เสียเงินคือเก่าเนาะ
เสียเงินที่เขาแต่ว่าที่ได้ของ
มักตัวได้ใช้เอาเลยบ่สนใจอยู่นี่
ของที่ดีบ่แค่นั้นล่ะติ
เออ
เพราะว่าเวลาเขาซื้อของเขาก็ต้องเบิ่งดีๆเขาได้เสียเงินแล้วแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยว
มันต้องเรียกดีๆว้ายคือเอาสิงมาแล้วบัดทีนี้มันบ่กินเด้อไอ้เพราะไอ้เขาบ่ค่อยกินสิงเด้ซุมนี้มันบ่กินสิงเด้มันกินแต่สร้างมีสร้างบ่
มีมี
นั่นล่ะไปเปลี่ยนก็ได้จ้ะ
ทำเอาสร้างเลย
แต่ว่าแดดร้อนปานนี้คือสิบ่คือดอกมาบริการเองเลยว่ะเอาดึก
พอตั้งใจเพิ่นนะ
บ่ทันใจแล้วว่าอยากได้หลายแล้ว
ผมเป็นนิสัยเห็นแล้วต้องเฮ็ดซอย
FC FC ต้องเฮ็ดซอยกันเอา
ครับ
ติดตามมาโดน ฟอร์ดเด้อครับเด้อนี่ฟอร์ดกับหาติบแรงเขา
เป็น fc
อืม fc อันนี้ อันนี้ F ยัง F สิบหกเลย <laughs> ไอ้แล้ว F สิบหก
อ่าเพิ่ง
นี่ครับมาหอดมาถึงก็เป็นกันเองพี่น้องเด้อพวกผมไม่ต้องห่วงไปใส่นะครับมีแต่คนอันหุ่มคนหอม เพราะว่าพวกผมเป็นกันเองนะครับไปใส่กันได แม่นแท้มีขวดตั้งแห้งเบากันมวนแห้งครับผม <laughs> นี่ ว่าหันเพิ่นเอาสิงมาแล้วหรือไปเปลี่ยนเป็นสร้างครับมันค่อยโตใหญ่เพราะว่าเขามาวางท่าสร้างนะครับเบิ่นว่ามาวางท่าเสียนะครับ <laughs> โอเคพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวจะได้เบิ่นนะครับ เทสนะครับขั้นแรกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กะว่าหันกะลองระบบน้ำมูกน้ำมันแล้วนะครับแต่ว่านะครับเทสนี่กะเดี๋ยว คันนี้เสียไว้ก่อนนะครับเราที่ไปเฮ็ดคันที่สองนะครับเดี๋ยว พักเบรกสักครู่นะครับผมเพราะได้ มีแนวแก้บ่ล่ะสดชื่นใส่เบิ่งดู แหม่ กลางฮอตเต้นว่ะพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ได้นอนนี่พร้อมพุ่นบ่เบิ่งทรงนี่พูดน่ะ นั่นครับแก้วมาแล้ว แนวแก้ฮ้อนแต่ลูกชิ้นนี่ แนวแก้ฮ้อนนะแนวแก้หยังนี่
ในห้องไหน
แนวแก้ฮ้อน นะครับห้าสิบแรงเสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะครับ
แกข้างใน
เหลือฟอร์ดได้บาทที่นี่ฟอร์ดนะครับ ตัวนี้ครับคือเก่าแหละครับงามๆคือเก่า รับรองไม่ผิดหวังจักคนกันแล้วกันนะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับการเดินทรงเดินสายนะครับ นี่พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อมาเบิ่งการเดินสายนี่แม่ตีเขาเนี่ยนี่เขาเดินสายดีป่ะ นะครับห้าสิบแรงนะครับคือโครงสร้าง อันนี้ก็เชื่อมท่อให้ไหมนะครับเด้อพอดีมันติดคาคำเขาน้อยหนึ่งนะครับเขาก็ ย้ายออกมานะครับผม แต่ถ้าเป็นท่อรุ่นใหม่เขาส่วนมากเขาติดถอดออกไว้เลยนะครับอันนี้มันเป็นท่อรุ่นเก่า นี่ครับ จังหวะเกาะ ใกล้ขีดินนะครับจังหวะยกค่อยจะเบิ้งนะครับเพราะท่านนายกให้เบิ้งอยู่แต่ว่าหลายคนก็เบิ้งหลายรอบแล้วหลายคันแล้ว ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับฟอร์ดนะครับก็เตรียมทานะครับติดตั้งห้านแล้วพี่น้องเด้อฟอร์ดหกพันหกนะครับ อันนี้ก็เป็นแยกระบบนะครับสีน้ำเงิน อันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ นี่แหละของเฮา ก็ใส่เวลาไปบ่โดนนะครับพวกหาทิพแรงพวกคูปตานะครับผม นี่คันที่สามของมือนี้ก็เทสนะครับ มันสิบ่เก่าบ่คู่ดอง <laughs> สีกเลย สีกเบิ้ง สีกออกเอิ้นละ สีกรถ โอเคนะครับผม มาเอาอะไรได้กูเอ้ยทั้งนี่ เต็มเลย นี่ครับ
ที่เรื่องไม่ได้พอไปส่ง
<laughs> เดี๋ยวค่อยจะติดตามฟอร์ดนะครับมื้อนี้เดียนหงายจักน้อยพี่น้องเด้อพอดีมันออกพรรษานะครับกับอีเกิงกับเตรียมดวงแน่นะครับ <laughs> ออกพรรษาไหมนะครับนี่ตัวนี้ ก็เลยเนี่ยแหละครับเป็นทั้งสี่เอาออกมาบัดที่นี่ ระวังดากรถตู้เด้อ นะครับมันแดดร้อนเอามากางห่มบัดที่นี่ กลางแดดคักๆเลยนะพี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้ก็ไปวังมะกรูดนะครับ อันนั้นก็วังอย่างบุวังกวางสิ หาสิบแรงเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยังจับเลยว่ะ มาฐาน นี่ FC เบิดจะขวดแล้ว
สามครับผม
สามขวด มันบ่พอดอกไอ้ายว่าบ่พอดอก ต้องไปเอามาอีก กินยังกินกินเสียดิ กินสร้างกับบ่เหลียกินเสียกับบ่ยัง <laughs> โอ้ยวัยรุ่น นี่ครับวัยรุ่นสร้างเอาสีน้ำเงินมันวะ พอเสียวสีสม
มันมาตัดกัน
มันบ่ถึกใจพวกลูก เออแมนเขาต้องจวดจังหน่อย เดี๋ยวกลางห่มนะพี่น้อง มันเอากันจังสี่เลยนะครับ พี่พี่น้องเบิ่งความ ความลำบากของสร้างนะครับเขาก็เอากันจังสี่เลยนะครับนี่กลางห่มเลยเดินหน้าเลยสดชื่น เอาขาออกก็เอาขาออกแล้วไปอีกไปอีก สดชื่นเวียงหัวไปพุ่น โอ้ยผู้ใดหมัดนะ ยกสุดเลยติลูกพี่เอาล้างลงก่อน เออไปแลนไปหนาไปสินี่ เดี๋ยวเขาเวียงดอกเว้ย หาห่ม โอเคพี่น้องนะครับกางห่มให้รถฟอร์ดก่อน นี่ยังกันยังสี่เลยนะครับมันฮ้อนแดด พามาเบิ่งไกลๆนะครับมื้อนี้สี่เครื่องครับ ดีนะครับปกติเฮ็ดแค่สามเครื่องแต่ว่ามันใกล้กันนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดหม่องละสองเครื่องนะครับ นี่ เฮาเฮ็ดหม่องละสองเครื่องมันเลยเร็วเนี่ยนะครับผม นี่ครับกะสวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ละ เอาไปยกนะครับผม FC ทางนี้นะครับฝ้าวสั่งนะครับเดือนหน้าสิบกว่าคันแล้วเด้อครับเด้อ เฉพาะเดือน พฤศจิกานะครับผม นี่ครับเปิด <laughs> ฟอร์ดนะ <laughs> นี่ครับ อันนี้คือเป็นฟอร์ดแยกระบบนะครับเด้อตัวนี้ แยกระบบที่แรกพอเราสั่งแบบว่าแยกแล้วครับ ก็เลยโทรไปสั่งไม่ว่าเอาแบบแยกว่าท่านว่า เอาแยกก็แยกว่านะครับ
ครับเขาเรียกต่อยบักคำ
เอาคือว่าไปต่อยประคำเอาคันไหนต่อย เอาคุณปตาเขาแจวเด้
เจ้าอีต่อยวะ
นี่
ต่อยวะ
ต่อยตัวคนแจวมาแล้วเนาะ มันต้องได้กินประคำดิ เดี๋ยวต่อยประคำมันพี่น้อง หาสิบแรงนะครับ FC อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผมตอนนี้นะครับ ยอดสั่งอยู่หลายอีหลีนะพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ อยากได้นะครับผมหรือว่าบ่ทันได้ใช้งานนะครับ สั่งไปเลยนะครับเป็นจักสองหรือว่าเป็นเป็นเดือนไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมเองเฮ็ดผมเองงานหลายไปหนานะครับบ่แม่นว่างานหน่อยไปหนานะครับเพราะว่าทีมงานเฮานะครับเฮ็ดงานทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วคนไปเห็นเห็นออกไปเรื่อยๆนะครับ ตบเด้อตบ สันสันบักขาม เออเออ เสยเสยหัวเสยหัว
เขียนขึ้นนั่งเก็บ
เสยกันเด็กสดเชื่น
เอาเอาชิ้นขึ้นนั่งเก็บ
สดเชื่นเดี๋ยว ให้ลุงชินมานั่งเก็บดีกว่าง่ายกว่าอีก ลุงชินมานั่งเก็บบักขามให้หน่อย เอฟซีเบิ่งบักหลายเด้อพี่น้องเด้อ ลุงชิน มานั่งเก็บบักขามให้หน่อยเร็ว เออถอยถอย เดี๋ยวมีพระเอกครับผมน้อยกล้าตาย นี่
เอาอีกแล้ว
ตะกอนขึ้นบักพร้าวบัดนี้ขึ้นบักขามเนี่ยบัดนี้นี่ พอดีคนแก้วนะครับเบิ่งพี่น้องเขามาหลายหลายพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นกลับไปบางส่วนแล้วนะครับ เพิ่นมาเบิ่งนะครับผมติดถนนไปบ้านวังมะกรูดนะครับเนี่ยแล่นรถมาจากไอ้กระบินนะครับขึ้นไปเอกขึ้นไปเอก บักขามอ่อนเด้อ ไม่ต้องกลัวหรอก ตกมากับพระสูงหรอกลุงชิน <laughs> เอาละวะเอาแล้วเอาแล้วหลายแล้ว พอแล้ว ลงมา อันนี้ขึ้นบักขามมาไม่กิน นะครับกินสมแก้มเบียร์ไปน้ำนะครับผมพอดีเขากะ น่าจะถึงบ้านประมาณสามถึงสี่ทุ่มนะครับผมแล้วนะครับ เอฟ ซี ทาง จังหวัด ไอ อุทัยธานีบ้านไร่แล้วก็ กำแพงเพชรสองเครื่องนะครับสี่สิบเจ็ดคานบนสีน้ำเงินแล้วก็ เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ แยกระบบนะครับอยู่ร้านกระบือนะครับ รอเขาได้เลยนะครับเขาขึ้นไปนะครับผม สวยๆนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะพี่น้องเด้อ เพิ่นก็โทรมาจองนะครับมาสอบถามราคากันนะครับบางคนก็บ่ทันได้พร้อมนะครับหาเงินก่อนนะครับผมกะนะครับค่อยๆทยอยกันติดตั้งไปนะครับ เขาก็ติดทยอยไล่ติดตั้งให้ทั่วประเทศนะครับผม นี่ครับงานเฮามันกะนะครับ ก็ถือว่าก็ผลิตได้เร็วครับผมมือละสองเครื่องได้อยู่นะครับทุกมื้อนี้เป็นไงหามถึกใจบ่ พ่อถึกใจบ่ เฮ้อ ถึกใจเฮ็ดจังได เออเอาน้องสั้นแม่ถึกใจอยู่ซื่อๆบ่ได้เด้ใช่ล่ะเบามานี่มานี่ โอ้ยบักเบากูกับเมาพอแห้งแล้ว มื้อนี้อ้ายมามาหยังมื้อนี้
มาติดตั้งไอ้
บ่มาวังสาสาง
โอ้
เออคือมีแต่วังสาเสียแต่มื้อนี้
พอกินเสือเนาะ
ถึกใจบ่ถึกใจบ่
ถือใจครับผม
ถึกใจแห้งบ่
ครับ
เบิ่งแต่โดนไป
ฮะ
เบิ่งแต่โดนยัง
เบิ่งโดนแล้วแต่เพิ่งไม่เห็น
เบิ่งโดนแล้วสองอาทิตย์
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
ถึกใจอยู่เนาะ
ครับผม
ผู้เฒ่าไปทางไหนพอไปทางไหนแล้ว
โอ้ยเขาพอพอบ้านอยู่
เข้าบ้านอยู่โอเคเอาปุละไปพ่อกันอยู่อันอุทัยธานีครับขั้นแรกเด้อบาทที่นี่เด้อซอยหกนะครับบัตรที่นี้
ซอยหกนะ
รอบก่อนไปซอยสี่ นะครับรอบหน้าไปซอยหก
อ๋อ อ๋อครับผม
<laughs> โอเคครับโอ้ เอฟ ซี ก็มืดฟ้ามัวดินนะครับเพิ่นเก็บสารกลับบ้านกันหลายแล้วนะครับ